สวัสดีครับ ผมโค้ชเดี่ยวนะครับ คุยกันสั้นๆง่ายเกี่ยวกับภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาหักณที่จ่าย ที่สำนักงานที่ดิน จะพาคิด สั้นๆง่ายๆว่าเขาคิดกันยังไงเราจะได้ไปใช้ในการวางแผนในการคำนวณต้นทุนตั้งราคาต่างๆบ้าน2 ล้าน2 ล้านหน่อยๆ2 ล้านต้นๆค่าใช้จ่ายในวันโอนเนี่ยเกือบแสนแล้วนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าจะได้สิทธิ์กรณีไม่เกิน3 ล้านนะ ถึงแม้ว่าจะได้สิทธิ์ 0.01 ในเรื่องของ ค่าธรรมเนียมการโอน การจดจำนอง แต่ภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% ยังคงคิดเหมือนเดิม ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลเขายังคงคิดเหมือนเดิม โดยรวมแล้วบ้าน2 ล้าน2 ล้านต้นๆวันโอนที่สำนักงานที่ดินค่าใช้จ่ายนะครับ เกือบแสน เมื่อก่อนนี่คือแสนต้นๆได้ 0.01 มาก็ลดพอสมควร จาก 60,000 เหลือ 300 เราคิดกลมๆแบบราคา3 ล้านบาท จาก 30,000 เหลือ 300 นี่ถือว่าลดลงเยอะมากๆวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นภาษีเงินได้หักณที่จ่าย กรณีบุคคลธรรมดา วงเล็บต่ออีกนิดนึงคือที่สำนักงานที่ดิน เป็นการเก็บล่วงหน้านะครับเป็นการเก็บล่วงหน้าไว้ เขาเก็บล่วงหน้าไว้เพื่ออะไร หลักๆเลยก็คือเพื่อที่จะ มีเงินเข้าระบบ ยังไงก็เก็บไว้ก่อนบางส่วนเงินเข้าระบบ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเพื่อที่จะตามหาตัวถูก <laughs> เพื่อที่ตามหาตัวเจอได้ง่ายขึ้นไหนๆก็เข้าระบบมาแล้วก็ยังงงก็เกิดคำถามกันมากมายว่า ยังงงกันอยู่เมื่อทีมงานเราไปเจอกันแล้วเข้าระบบแล้วเดินเข้าประตูสำนักงานส่วนราชการต่างๆแล้วทำไมไม่เคลียร์ให้จบ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านมีคำถามนี้ ใช่ไหมครับ ทำไมจะต้องมีครึ่งปีครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังอะไรโอ้โหหลายอย่าง แล้วใครที่มีหน้าที่ใครที่คำนวณเป็นตรงนี้ทำไมไม่เอามาจับวางไว้ตรงนั้นเลย อันนี้คือกระบวนการหลายอย่างที่มาที่ไปมันมีเรื่องราวมันมีการเดินทางมีประวัติมีการเขียนกฎหมายข้อบังคับต่างๆที่ สลับซับซ้อน แต่ในส่วนของเรา ซึ่ง อยู่ภายใต้กฎหมายพวกนี้ภายใต้กฎเกณฑ์ระเบียบพวกนี้แล้วก็มารู้ว่าเราจะต้องทำยังไง วันนี้เชิญชวนทีมงานเรามาเรียนรู้แล้วก็คำนวณเกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาหักหน้าที่จ่ายที่สำนักงานที่ดินในวันที่เราได้โอนบ้าน นะครับ ทักทายกันหน่อยครับเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งนะครับผม เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการปกติจะต้องเปิดแอร์นะ แต่ช่วงนี้เย็น <laughs> เย็นสบายเปิดกระจกนิดหน่อยแล้วก็เปิดพัดลมช่วย ชิลๆมากๆเราเจอกันอีกรอบวันที่ 12-13 พฤศจิกายน สัมมนาสดซุปเปอร์ VP คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดี ยังว่างอยู่นะครับรอบหนึ่งผมรับเพียงแค่20ท่านยังว่างอยู่ นะครับรอบต่อไปเดือนพฤศจิกายนยังว่างอยู่ 12-13 พย 65 สอบถามมาได้ใครที่ยังลังเลสงสัยอยู่สอนตั้งแต่พื้นฐานในของการสร้างบ้านขาย สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดี นะครับ 0933296737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับ ทักทายกันหน่อยครับใครอยู่ในไลฟ์บ้างหรือว่าทีมงานเรามาชมย้อนหลังทักทายกันมาหน่อยครับ มันจะมีที่สำนักงานที่ดินแล้วก็ที่สรรพากรอีกนะ การทำธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์มุ่งการค้าหรือหากำไร ภาษีที่เสียณวันโอนที่สำนักงานที่ดินไม่ถือว่าเป็นภาษีสุดท้าย โอเคไหม แต่วันนี้เราจะพาทีมงานเรามาเรียนรู้แล้วก็มาคิด เกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักหน้าที่จ่ายที่สำนักงานที่ดินเขาแบ่งเป็น2แบบในการคิดตามการได้มาของที่ดิน แบบแรกคือ ได้มาโดยมรดกหรือมีผู้ให้มาโดยเสน่หามีคนให้มาโดยเสน่หา หลักๆเขาคิดเป็น2แบบ ตามการได้มา ของที่ดิน นะครับแล้วก็แบบที่2ได้มาโดยทางอื่นหรือว่าโดยวิธีอื่น ประมาณนี้โอ้โหมันวิธีอื่นเนี่ยมันมีวิธีไหนบ้างเรามาโฟกัสที่ของเราแล้วกันของเราถือว่าได้มาโดยวิธีอื่น นะครับส่วนใหญ่เราซื้อมาแล้วพัฒนาแล้วขายต่อ มุ่งการค้าและหวังผลกำไรขอบคุณพี่อธิเทพมากครับผมเย้ สุขภาพร่างกายสบายดีนะครับนะเป็นกำลังใจให้เดินทางต่อไป นะครับหัวใจที่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นไม่มีอะไรมา หยุดเราได้ จัดไป นะครับ สองแบบนะในการคิดคำนวณ คือเขาดูตามการได้มาของที่ดินว่าเราได้มาแบบไหน หนึ่งคือได้มาโดยมรดก พ่อแม่ปู่ย่าตายายให้มา หรือ มีคนให้มาโดยเสน่หา แล้วก็แบบที่สองคือได้มาโดยทางอื่น ก็คือซื้อขายส่วนใหญ่ก็เป็นซื้อขายอะไรพวกนี้เราก็ ถ้าเราซื้อที่มาพัฒนาเราก็อยู่ในกลุ่มที่สองแบบที่สองคือได้มาโดยทางอื่นโดยวิธีอื่น สักครู่นะครับ สวัสดีครับผม
วันนี้รางวัลที่บ่าย 2ครับพี่
ได้ครับพี่
พี่จะให้ดูเขตที่ด้วยไหมพี่ยังไง
ใช่ครับให้ดูด้วยรบกวนให้ดูด้วยครับพอดีมันเคลื่อนบางจุด ครับครับ
พี่เป็นไหมที่เตรียมอะไรไว้
มีครับมี ครับ แล้วพี่ธนชัดมาเองไหมครับ
ให้เจ้าหน้าที่ไป
ได้ครับ
แล้วก็ ข้างเคียงที่ตามได้เนาะ
ได้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ใช่ท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อยู่ติดกับแปลงของผมนี่แหละข้างๆกัน
ครับผมครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ กรณีข้อหนึ่งได้ที่ดินมาการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางมรดกกรณีข้อหนึ่งนะ เขาจะคิดค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่ายได้ 50% แบบเหมาจ่ายได้ 50% ใครรู้บ้างว่าเหมาจ่าย 50% กรณีขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางมรดก หรือว่ามีผู้ให้มาเนี่ย นะครับโดยทางมรดก เขาคิดเหมาจ่ายหาค่าใช้จ่ายเหมาจ่าย 50% คิดจากอะไร ใครรู้บ้างครับใครรู้บ้างสวัสดีครับคุณนัท คิดจากอะไรแบ่งปันมาหน่อยครับพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย <laughs> นะครับ เราจะต้องเข้าใจก่อน ในวันที่เราไปสำนักงานที่ดิน ราคาที่เราจะเจอหลักๆคือจะมี2ตัวนะ หลักๆเลยคือ ทุนทรัพย์ นะ ราคาทุนทรัพย์กับราคาประเมิน ที่เราจะเจอในใบสีฟ้าราคาทุนทรัพย์กับราคาประเมินที่เราจะเจอ เมื่อก่อนราคาทุนทรัพย์ ก็จะเป็นลักษณะอีกตัวเลขนึง ใบสีฟ้าจะมี2ใบนะใบที่เกี่ยวกับการจดจำนองกับใบที่เกี่ยวกับการโอน ทุนทรัพย์เมื่อก่อนก็จะเป็นอีกตัวเลขหนึ่ง อาจจะคนละตัวเลขกับจะซื้อจะขาย หรือซื้อขายจริง อาจจะคนละตัวเลขนะ เมื่อก่อน เขายังไม่ กฎเกณฑ์ยังไม่บังคับมากมายอะไรขนาดนี้แต่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ราคาตัวนี้ นะครับราคาทุนทรัพย์ตัวนี้จะเป็นราคาเดียวกันกับที่เราลงในสัญญาจะซื้อจะขาย เป็นเอกสารสำคัญที่ใช้ในการยื่นขอสินเชื่อยื่นกู้ นั่นเท่ากับว่าราคาทุนทรัพย์ก็คือตามสัญญาจะซื้อจะขาย แล้วอีกราคาหนึ่งคือราคาประเมิน ของสำนักงานที่ดินซึ่งใช้ราคาประเมินของกรมธนารักษ์ นะฮะ ข้อหนึ่งกรณีขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางมรดก เขาจะหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ 50% โดยคิดจากตึ๊ดเนี่ย 0.5% นะครับ 50% นี่ 50% หักค่าใช้จ่ายก่อนหักค่าใช้จ่ายก่อน สูตรของมันคือ รายได้ หักค่าใช้จ่าย นะครับไอ้ตัวนี้ไม่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้นะที่สำนักงานที่ดิน ยกเว้นไม่ให้ใช้สิทธิ์ลดหย่อน แล้วก็คูณอัตราภาษี เราคุยกันในประเด็นของบุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดาคิดยังไงครับบุคคลธรรมดา ก้าวหน้าไง5 ถึง 35% โอ้โห จะเยอะแยะอะไรขนาดนั้น ใช่ไหมครับพอจะเข้าใจไหม นะ เราคิดจากราคาประเมินกรณีขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางมรดกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ 50% 50% นี่คิดจากราคาประเมินของ สำนักงานที่ดิน ยกตัวอย่างเราขายบ้านราคาบ้านพร้อมกับที่ดินราคา2 ล้านบาท เราแจ้งเข้าไปแต่ในราคาประเมินที่ระบุ ถ้า2 ล้านนะจากประสบการณ์ที่เจอกันน่าจะประมาณสัก800,000แล้วกันราคาประเมินจะประมาณ800,000ราคาตัวเลขนี้จะประมาณ800,000เราก็จะเอา800,000ตั้ง นะครับคูณ 50% เหลือเท่าไหร่ครับเหลือเท่าไหร่ปกติจะต้องมีตัวอย่างแต่ทีมงานเราหัวไบอยู่แล้ว ระดับท่านเจ้าของโครงการหัวไบอยู่แล้วแล้วก็เลยจินตนาการไปพร้อมกันเลย800,000ตั้งคูณ 50% ได้เท่ากับ คิดหน่อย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  สมัยก่อนที่ผมขายของ เวลาลูกค้าเอาอะไรมาวางปุ๊บในหัวนี่เรียบร้อย เป็นตัวเลขออกมาหมดแล้วพอไม่ได้คิดมันเริ่มมึนเริ่มตื้อเริ่มช้า นะครับถ้าคิดไปปุ๊บมันก็คล่องเราเคยเห็นพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาไหมโอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียวเป็นตัวเลขออกมาแล้ว นะครับต้องหัดคิดบ่อยๆหัวสมองมันจะได้ไม่เบลอ สมองได้ทำงานมันจะได้มีรอยหยักเยอะๆคิดแบบสนุกสนุกไม่ได้คิดแบบซีเรียสอะไรขนาดนั้น ก็จะได้400,000ใช่ไหม 50% ก็จะได้400,000ไม่ให้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนนะ กรณีที่สำนักงานที่ดินไม่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ เราก็จะมาทำอะไรต่อครับ เราก็จะต้องมาหารปีที่ถือครองก่อน400,000ครับผมถูกต้องครับคุณนัทเราต้องมาหารปีที่เราถือครองก่อน เพราะกรณีมรดก เขาแบบเหมาจ่ายไปเลย 50% ค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่ายไปเลย 50% เรายกตัวอย่างราคาประเมินโดยคิดจากราคาประเมินที่ดิน400,000ราคาประเมินที่สำนักงานที่ดิน 400,000 บาท นะครับคูณ 50% ก็ได้ 400,000 800,000 ตั้งลบ 400,000 ก็จะเหลือ 400,000 เมื่อเราได้ 400,000 แล้วเราต้องมาหารปีที่เราถือครองก่อน กรณีมรดกนะ เขาให้สิทธิ์เต็มที่ได้10 ปี ถือครองเกิน10 ปีก็ได้เต็มที่10 ปี สมมติเราถือครอง2 ปี เราก็มาหาร2จาก 400,000 หาร2ก็เหลือ 200,000 เราเอา 200,000 มาคูณอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบก้าวหน้า โอเคไหม แบบก้าวหน้า 5 ถึง 35% และ ต่ออีกนิดนึง ที่สำนักงานที่ดินนอกจากไม่ให้สิทธิ์ลดหย่อนแล้วค่าลดหย่อนอะไรล่ะ ค่าลดหย่อนคือรายจ่ายหรือว่าต้นทุนที่จะมาหักเพื่อให้เงินได้สุทธิน้อยลงไง จะได้เสียภาษีน้อยลงค่าลดหย่อนส่วนตัวเราก็ได้นะลูก เด็กนะครับบุตรที่ยังเรียนหนังสืออยู่พ่อแม่อะไรพวกนี้นะครับ เงินประกันลักษณะนี้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะแต่สำนักงานที่ดินที่เขาคิดเขาไม่ให้สิทธิ์ตรงนี้ แต่ที่สรรพากรบุคคลธรรมดาเขาให้สิทธิ์นะ และที่สำนักงานที่ดิน ปกติบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้ไม่เกินนะครับ เงินได้สุทธินะเงินได้สุทธิ นะ ไม่เกิน 150,000 บาท จะได้รับยกเว้นภาษีไม่ต้องเสีย จาก 150,001 บาทนะครับ 150,001 บาทจนถึง 300,000 เริ่ม step ที่ 5% ไงอัตราภาษีก้าวหน้าแล้วก็ขึ้นทุกๆ 5% ไปเรื่อยๆไปเรื่อยตามตารางลองไปกดดูนะครับอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาโอ้โหขึ้นมาพรึบเลยเราไปดูตารางตัวนั้นแหละ ปกติ 150,000 บาทแรกจะได้รับยกเว้นแต่ที่สำนักงานที่ดินนอกจากไม่ให้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนแล้ว 150,000 บาท แรกก็ไม่ให้ใช้สิทธิ์ยกเว้นครับก็ไม่ได้สิทธิ์ยกเว้น ก็ไม่ได้สิทธิ์ยกเว้นที่สำนักงานที่ดิน นั่นเท่ากับว่าเมื่อกี้เหลือ 200,000 ใช่ไหมเงินได้สุทธิต่อปี นะครับ 200,000 ก็คูณ 5% ไปเลย 200,000 คูณ 5% ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตืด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 ท่านเจ้าของโครงการหัวเร็วๆหน่อย5 4 3 2 1ตูมได้เท่าไหร่ครับคุณนัทพิมพ์มาหน่อยครับผมพี่อติเทพทีมงานเราทุกท่านพิมพ์มาหน่อย 200,000 คูณ 5% ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวรอคำตอบก่อนต้องมีส่วนร่วมกันหน่อยต้องมีส่วนร่วมกันหน่อยอุตส่าห์มาจัดเต็มให้นี่ 10,000 บาทถูกต้อง 10,000 บาท หลังจากได้ อัตราภาษี นะครับที่เราจะต้องเสียต่อปีนะนี่เป็นปีแล้วไง 10,000 บาทนี่คือเป็นปีแล้วยังไม่จบเอามาคูณปีถือครองอีกรอบนึง เมื่อกี้เราถือครองกี่ปีครับที่บอก2 ปี เราถือครอง2 ปี ถือครอง2 ปี คูณ2ไปได้เท่ากับ 20,000 บาท เท่ากับ 20,000 บาท เท่ากับที่แปลงนี้ที่ได้มาโดยทางมรดกเรา ขายไป ราคา2 ล้านบาท แต่ราคาประเมิน 800,000 บาทเราถือครองมา2 ปี กรณีขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยมรดก หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ 50% เราจะต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักณที่จ่ายที่สำนักงานที่ดิน 20,000 บาท โอเคไหม ไม่เกี่ยวกับภาษีธุรกิจเฉพาะนะก็ต้องไปดูอีกนะ แต่กรณีมรดกเขายกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะนี่ หลายประเด็นหลายอย่างหลายมุม นะฮะแต่ถ้าเป็นทางอื่นเนี่ย ต้องไปดูอีกว่าภาษีธุรกิจเฉพาะได้รับยกเว้นไหมถือครองมา เกิน5 ปีไหมมีชีวิตเวลาน้อยกว่า1 ปีไหมอะไรพวกนี้อีกประกอบกัน แต่ภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาหักหน้าที่จ่ายที่เราคุยกันเนี่ยไม่เกี่ยวกับภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับ โอเคไหม ยังไม่เกี่ยวกับภาษีท้องถิ่นนะครับ ค่าโอนค่าจดจำนองไม่เกี่ยวนะ เฉพาะหักหน้าที่จ่าย ตืดๆโอเคนะแบบที่หนึ่งนะแบบที่หนึ่งคือแบบมรดก แบบที่สอง กรณีขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางอื่นโดยวิธีอื่น เขาให้คิดค่าใช้จ่าย แบบเหมา ตามปีที่ถือครอง โอเคไหม ส่วนใหญ่จะสเต็ปของพวกเรา การหักภาษีณที่จ่ายที่สำนักงานที่ดินกรณีขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางอื่น ถ้าในส่วนของพวกเราคือมุ่ง การค้าและหวังผลกำไร เขาให้หักค่าใช้จ่ายแบบเหมา ตามปีถือครอง ลองไปดูตารางเดี๋ยวจะให้ดูตารางตัวอย่าง ถ้าถือครองแรกๆก็ จะหักได้เยอะหน่อย นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาตามปีถือครอง กรณีขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางอื่น การคิด อัตราภาษีหักณที่จ่ายที่สำนักงานที่ดินแต่ในใบสีฟ้าเขาจะระบุว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะแต่ที่เราคุ้นเคยคือหักณที่จ่ายกัน ยกตัวอย่างถือครองที่ดิน1ปี หักค่าใช้จ่ายแบบ เหมาได้ 92% ของราคา ประเมินเช่นกัน ของราคาประเมินเช่นกันนะครับ ถ้าถือครอง2ปีหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ 84% สูงสุดได้8ปีคือ8ปีขึ้นไปหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ 50% คนละอย่างกันอีกโอ้โห หลายอย่างเยอะแยะมากมายรายละเอียด ตอนนี้เราถึงข้อ2แล้วนะการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางอื่น โฟกัสที่มุ่งการค้าหรือหากำไร นะครับหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาตามปีถือครองที่สำนักงานที่ดิน1ปีได้ 92% 2 ปีได้ 84% เป็น step ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลองไปดูตารางดูนะครับผม คิดเหมือนกันกับข้อหนึ่งเลยแต่การหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา แตกต่างกัน แบบมรดกได้มาโดยทางมรดกขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางมรดกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้วิธีเดียวคือเหมาจ่ายแบบ 50% แต่ได้มาโดยวิธีอื่นหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาตามปีถือครอง ก็จะได้เยอะขึ้นจะเยอะขึ้นแต่บางทีมันจะมาโดนภาษีธุรกิจเฉพาะ บอกทีมงานเราไว้เลยนะครับบอกทีมงานเราไว้เลย ภาษีที่เราเสียณวันโอนถือว่าเป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างสูงพอสมควรแล้ว แต่เราก็ยังต้องมีหน้าที่ยื่นภาษีครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังที่สรรพากรอีก มุ่งการค้าหรือหากำไรหรือหวังผลกำไรแล้วแต่ แต่การยื่นที่สำนักงานที่ดิน ไม่ได้น่ากลัวโทษทียื่นที่สรรพากรไม่ได้น่ากลัว และไม่ได้เยอะแยะมากมายเหมือนอย่างที่เราคิดแล้วนะ เพราะที่สำนักงานที่ดินก็โคตรเยอะแล้ว แต่มันหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระโดดไปกระโดดมา คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ผู้ประกอบการมือใหม่นักธุรกิจมือใหม่ ไม่รู้ข้อมูลไม่รู้ข้อกฎหมายไม่รู้ขั้นตอนปฏิบัติต่างๆไม่มีที่ปรึกษาที่เข้าใจ ก็เลยไม่อยากที่จะทำและเราได้ข้อมูลลบแย่ๆมาพอสมควรก็เลยไม่อยากที่จะทำตรงนี้กลายเป็นดินพอกหางหมูกลายเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นอะไรที่เราไม่ได้ทำตั้งแต่แรกเรารู้สึกว่ามันยากที่จะทำ ก็เลยปล่อยปละละเลยตัวนี้ที่จริงพอถึงกระบวนการแล้วไม่ได้เยอะแยะไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่เราเข้าใจ โอเคไหมครับเพราะที่สำนักงานที่ดินตอนนี้ ทุนทรัพย์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเท่ากับราคาจะซื้อจะขายอยู่แล้วแทบจะไม่ได้มีช่องทางออกอะไรแล้วเยอะมากๆแล้ว แค่ไม่เกิน2 ล้านนี่ก็โอ้โหเป็นแสนแล้วใครจ่ายในวันนั้นจริงไหมครับ ดังนั้นดำเนินการตามที่ว่า นะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจประเด็นพวกนี้ เรามีคอร์สภาษีแบบออนไลน์ มาแบ่งปันกัน ลองติดต่อจิรถดูนะดีมากๆ 0980100393 คอร์สภาษีมือใหม่สร้างบ้านขายแบบออนไลน์ ของเจรถ 0980100393 ดีมากๆจัดเต็มให้สวัสดีครับคุณประภัยขอบคุณมากครับโอเคข้อ2แล้วนะตามปีถือครอง ก็ให้จ่ายตามปีถือครองแล้วก็มาคูณเหมือนกับข้อหนึ่งเลยเหมือนกับข้อหนึ่งเลยเราก็จะได้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักหน้าที่จ่ายซึ่ง สำนักงานนี้เขาก็จะเก็บเพื่อนำส่งสรรพากรต่อไป โอเคไหมครับตามขั้นตอนของเขา สูตรที่เราจะต้องเข้าใจคือ จดไว้จดไว้เพื่อเอาไปใช้ สูตรการคำนวณ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักหน้าที่จ่ายที่สำนักงานที่ดิน ก็คือ รายได้ นะครับคิดจากราคาประเมินไงแล้วก็วงเล็บด้านล่างว่าราคาประเมินลบค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายแบบไหนแบบเหมา แบบเหมายังไงก็ไปดูสิว่าได้มาทางไหนทางมรดกหรือว่าทางอื่น ก็ตามนั้น และไม่ได้สิทธิ์ลดหย่อน 150,000 บาทแรกไม่ได้สิทธิ์ลดหย่อน รายจ่ายอื่นไม่ได้สิทธิ์ลดหย่อนใช้สิทธิ์ลดหย่อนไม่ได้ที่สำนักงานที่ดิน และเริ่มคิดตั้งแต่บาทแรก โอเคไหม เหลือเงินได้เท่าไรมาคูณอัตราภาษี อีกรอบรายได้ ลบค่าใช้จ่ายแบบเหมานะครับเท่ากับเงินได้สุทธิคูณอัตราภาษีแบบก้าวหน้า โดยที่สำนักงานที่ดินนะครับการคิดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หาค่าลดหย่อน ไม่ได้ คิดตั้งแต่บาทแรก 150,000 บาทแรกไม่ได้รับยกเว้นคำนวณตั้งแต่บาทแรก ต้องเข้าใจตรงกันประเด็นตรงนี้ก่อน เพื่อที่เราจะได้ไปวางแผนเกี่ยวกับภาษีวางแผนเกี่ยวกับต้นทุนวางแผนเกี่ยวกับคำนวณราคาขายต่างๆพวกนี้ เพราะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ ใครที่ไม่รู้เขาจะตั้งราคาไปเรื่อยๆนะครับจาก 10,000 กลายเป็น 20,000 กลายเป็น 30,000 คือต้นทุนทั้งหมดเลยนะ เพราะเวลามันขยับแต่ละทีเนี่ยโอ้โหหลักหมื่นทั้งนั้น ตัวเลขพวกนี้ทวีคูณ บุคคลธรรมดาคิดอัตราภาษีแบบก้าวหน้า ถ้ารายได้เกิน2 ล้านเนี่ยก็โดนไปมหาศาลแล้ว นิติบุคคลเขาจะมี SME อีกนะครับ เดี๋ยวผมลองดูตัวนี้ก่อนนะ นิติบุคคลทั่วไปนี่คือเต็มที่ 20% นะครับ แต่พอ เกิน1 ล้านบาท ของบุคคลธรรมดาเกิน1 ล้านบาท1 ล้าน 1 บาทขึ้นไปจนถึง2 ล้านบาท อัตราภาษี 25% แล้วครับ เห็นไหม อัตราภาษี 25% แล้ว เงินได้สุทธิตั้งแต่1 ล้าน 1 บาทจนถึง2 ล้านบาท มันจะมีช่วงเงินได้สุทธิแต่ละช่วงที่คำนวณภาษีแตกต่างกันเพราะเขาคิดตามอัตราก้าวหน้าไง โดน 25% แล้ว นั่นแสดงว่ากรณีบุคคลธรรมดาเมื่อเรามีรายได้เงินได้สุทธิตั้งแต่1 ล้าน 1 บาทขึ้นไป เราเสียภาษี มากกว่านิติบุคคลแล้วครับ นี่คือสิ่งที่เรา จะต้องรู้ ต้องเตรียมการวางแผน เพื่อจัดการทุนเงินค่าใช้จ่ายพวกนี้ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดและเพื่อการเติบโต โอเคไหมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ สั้นๆง่ายๆแต่ได้ประโยชน์และก็ดีมากๆค่อยๆคิดไปทีละ step ทีละขั้นตอนแล้วเราจะรู้และเข้าใจ ซึ่งก่อนนั้นนี่บางทีเรามึนๆงงว่าจะไปยังไงต่อดีหลายอย่างนะครับ จดทะเบียนบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนดีกว่ากัน นะครับถ้าห้างหุ้นส่วนก็จะตั้งแต่2คนก็ดำเนินการได้แล้ว นะครับ ความรับผิดชอบก็จะแตกต่างกันแต่ถ้าเป็น บริษัทตั้งแต่3คนขึ้นไป นะครับถ้าจะให้ ครอบคลุมเลยก็บริษัทก็จะครอบคลุมดีกว่า มันเข้าถึงสถาบันการเงินได้ง่ายกว่าแล้วก็ เอื้อกับการเติบโตที่ดีกว่า นะครับเดี๋ยวคุยกันในประเด็นต่อๆไปในเรื่องลักษณะพวกนี้ โอเคนะครับคุณนัทคุณประภัยทีมงานเราทุกท่าน ขอบคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับค่อยๆศึกษาหาข้อมูลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าหยุดอยู่กับที่อย่านิ่ง เพราะเมื่อไรที่เรานิ่งเท่ากับเราถอยหลัง ถ้าใครเข้าใจขั้นตอน ภาษีการคิดการคำนวณแค่อัตราก้าวหน้ากับแบบคงที่บุคคลธรรมดากับนิติบุคคลแตกต่างกันยังไงเราได้วางแผนและเตรียมตัวถูกแล้ว ไม่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ บุคคลธรรมดาแค่มีรายเงินได้สุทธิตั้งแต่1 ล้าน 1 บาทถึง2 ล้าน ภาษีก็มากกว่า นิติบุคคลแล้วอันนี้เราคิดแค่ อัตราเบื้องต้นนะแต่มันจะมีเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายลดหย่อน นะครับแล้วก็สิทธิพิเศษอื่นๆเองแต่เราคิดเห็นภาพ และ SME กรณีนิติบุคคลก็จะมีสเต็ปของ SME อีกนะ ครับ ที่ทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วไม่เกิน5 ล้าน และมีรายได้ต่อปีไม่เกิน30 ล้านอยู่ในกลุ่ม SME ที่ 300,000 แรกไม่ต้องยกเว้นภาษีอีก พอ 301,000 ถึง3 ล้านประมาณ 15% เกิน3 ล้านขึ้นไปเป็น 20% ยาวๆไปเลย รายละเอียด ประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้เราคุยเฉพาะภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดาหักณที่จ่ายที่สำนักงานที่ดินเท่านั้นนะนี่โอ้โห คูณแล้วคูณอีกแล้วที่สรรพากรคิดอีกคนละอย่างนะคิดอีกคนละแบบ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ฝากประชาสัมพันธ์คอร์ส Super VIP คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายดีแบบสัมมนาสด แบบสัมมนาสด สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดี ตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่การเลือกทำเลการหาที่ดินการเจรจาต่อรองพูดยังไงคุยยังไงให้เจ้าของที่ยินยอมให้เราเอาที่มาสร้างบ้านก่อนได้การขายก่อนทำยังไงขาย3ทีสร้างเพจสร้างคอนเทนต์สร้างตัวตนการเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุน ทุกกระบวนการการติดต่อส่วนงานราชการ การแบ่งที่การคำนวณต้นทุนบอกทุกข้อมูลทุกตัวเลขโอ้โหทั้งหมดเลยครับ Super VIP คอร์สสอนใหม่สร้างบ้านขายดีแบบสัมมนาสดรุ่นต่อไปวันที่ 12-13 พฤศจิกายนนี้ มาเจอกันรับเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้นนะสัมมนาสดนะครับ ผมจัดหนักจัดเต็มให้รุ่นที่ 31 แล้วนะครับผมโอ้โหเลขสวยเลขสวย 31 แล้ว 0933296737 0933296737 หรือว่า ID Line EJHome 909 ฝากคุณนัท คุณประภัยทีมงานเราทุกท่านช่วยแชร์กันหน่อยนะครับข้อมูลดีๆจะได้ส่งต่อให้กับทีมงานเราทุกๆคน แล้ว